กดถ่ายวิดีโอเลย
ถ่ายเลยถ่ายวิดีโอเลยอนุ
เห็นไหมเจ๊เห็นไหม
ตัวเลยเนี่ย
มันไม่ใช่คนเห็นนะบอกว่า
ช้างช้าง
สั่นหางอยู่เลยเนี่ย
เฮ้ยบอกมาเร็วๆหน่อย โอ้ยโหทำหมาจริงเว้ย
จริง แต่ตัวไม่
เปิดอีกอันนะไม่อันเดียวพอแล้ว
พออย่าไปฉายตาเขานะ
อย่านะมันก็ไม่ดี
ไอ้ขับตรงมาตรงเนี้ยที่รถกู้ภัยจอดเยอะ
บ้านมากลัว
น่าจะออกมาเส้นของเขาเลยเนี่ย
เมื่อกี้กินกล้วยอยู่ตรงนู้นแล้วหันหัวมาทางซ้ายแล้ว
อันนี้คือจะเป็นการบล็อกไม่ให้ช้าง มุ่งหน้าลงมา
สรุปก็คือเราจะให้ช้างเนี่ยบังคับให้ช้างเชือกเนี่ย เดินไปทางทิศเหนือจากท่านนายกเฉลิม นะครับเพื่อผลักดันไม่ให้ช้าง ผู้ใหญ่บ้าน เนาะชลบร่วมกับ
ใต้ ให้เหนือกับตก เป็นลักษณะคล้ายๆราชภัฏ
ราชภัฏ ไม่ให้ข้ามถนนมา
ใช่ครับไม่ให้ข้าม3249กับเส้นหมายเลข3 2เส้นนี้